ที่วัดดอนสัก ต้านนามจื่อไว้ มีหนฝ่ายใต้ ลวงเมือง ตกวันผูกเจ้าแม่แพ้สีเหลือง ลัดต้งนาเฟือง ตวยไปฟู่ข้า ที่หัวขัวสุด ปากกองต่างหน้า หนต่างเตียวเที่ยวลัด ให้นาเดียว ขั้นกันกับวัด น้องไข่บอกแจ้งว่าตา ว่าบัดเดียวนี้น้องตุยมาหา จักปึกษาดู ด้วยลายอีเป้า มันตุยมาหาผู้จ่าน้องเน่า ว่าขอไทยเอาแต่ ตัก ลูกมันงามสามดีฮัก ขาวต่อตุ้ยคนยิง จักมาอยู่แต่ เป็นแน่เป็นจริง บ่พะวิง ท้วงติงไต เต้า บ่ป้ายบ่หนีบ่เต้ากุ้มเท่า ขอไปเอาไทยไว้ ลูกมันงามสามดีใจ กลัวอื่นผู้เอาไป กันปี้เจื้อหากยังเปิงใจ จักขอเงินไป ไทยมาไว้ท่า ปี้เหลียวถามสืบความไปหน้า อีจันตาดูน้องฮัก เจ้าเปื่อนจ๋าผู้ข้าแน่คลัก จะสืบอัน หลายแสง เต็มที่นั้นมันตุยมาแฝง ก้าบ่ปอแหง ปอคดไทยได้ สามตำลึงเป็นเงินบาทไต้ ตามมันไป บอกสาร จักเอาวันใด ก็ได้วันนั้นติแต่อัน โลกา เป็นเพียยทิหายเกิดในอัตตา กันได้กินยาคงหายห้อมแห้ง ฟู่จะสั่งบ่สู้ดังแจ้ง เสียงบ่แห้งฟืดกัด